แม่ลูกสามชาวอาหรับมาที่คลินิกของเราเนี่ยก็มาทำ Barbie vagina เนาะเพราะคนไข้เนี่ยเคย repair มาตั้ง 3 ครั้งผ่าตัด repair ทุกท้องเลยที่คลอดคลอดปุ๊บ repair ปั๊บก็ยังมีอาการหลวมมีลมไม่ happy สามีก็ไม่ happy นะคะ ก็อยากจะ repair เป็นรอบที่ 4 ผ่าตัดไปเลยนะคะ เราตรวจภายในตอนแรกเนี่ยก็คือมีพังผืดหนาแข็งมาก เราก็เลยใช้การสลายพังผืดด้วยเครื่อง แล้วก็ฟิตกระชับด้วยเครื่องนี้ก็รักษาครบไปแล้วนะคะ ด้านในก็ไม่จำเป็นต้องผ่าตัดเสมอไป ส่วนด้านนอก เราก็อยากทำให้คนไข้ย้อนวัยกลับไปเป็นสาวเหมือนครั้งอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทั้งเรื่องสีเรื่องทรง เราก็จะทำให้มันดีขึ้น คนไข้ก็ทำการเปิดหนังหุ้มลิฟต์ปุ่ม clitoris ขึ้นจากที่มันห้อยลงมา เปิด hood ออกให้มีความรู้สึกทางเพศมากขึ้น แล้วก็ตัด labiaplasty ด้วย อันนี้เป็น process ทำ fat transfer นะคะ เราก็ดูดเผื่อไว้เยอะเลยเนาะต้องดูดประมาณ 400 ซีซี เพราะว่าคนไข้ค่อนข้างจะสูบบุหรี่ดุมาก สูบทุกวันนะคะ ก็เลยต้องเติมหัวหนาวให้เยอะหน่อย เติมหัวหนาวก็ประมาณ 300 เติมแคมนอกก็ประมาณ 100 นะคะ เติมเผื่อไว้เลยเนาะก็ถ้า 6 เดือนติดก็ติดไปยันปี 2 ปีเลยนะคะ แล้วก็ต้องเลี้ยงไขมันต่ออีกนิดนึง ข้อดีของไขมันคือเติมได้ไม่อั้น เติมจนกว่าจะเนื้อเต็ม